สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ วันนี้ขวัญชัยก็อยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับ สาขาพิมายนะครับ โคราชบ้านเรานะครับ ถามก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปนี้เนาะมีใครกำลังมองหาสเปคนี้อยู่ไหมนะครับจิก้าหน้าขาวๆหน้าคลีนนะครับ แต่งแบบสไตล์ยุ่นแบบนี้นะครับ มีใครมองหาไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพาไปดูนะว่างบประมาณไม่ต้องเยอะนะ แต่ว่าได้ขาวๆนะครับ สไตล์ญี่ปุ่น สไตล์ Japan แบบนี้ขวัญชัยทำอะไรไปบ้างนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU ไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็มาพูดถึงเรื่องของ GIGA นะครับ งบประหยัดนะครับ งบประหยัดกันดีกว่านะครับ สไตล์ขาวๆสไตล์ยุ่นๆแบบนี้เนาะก็สืบเนื่องจากลูกค้าของขวัญชัยนะครับ ลูกค้ารายนี้เนี่ยมาไกลมากนะครับ มาจากทางภาคใต้เลยนะครับ มาจากทางภาคใต้เลยต้องขอขอบคุณจากใจเลยนะครับ ที่ไว้วางใจขวัญชัยนะครับ จัดรถคันนี้ให้นะครับเนาะก็ อันนี้เนี่ยปกติแล้วถ้าเราจะเห็นแปลงหน้าจิก้าใช่ไหมครับ ทุกอย่างต้องจัดเต็มทุกอย่างต้องชุดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าเงานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยื่นย้ำกันชนด้านล่างนะครับ รวมไปถึงหมวกนะครับ รวมไปถึงเบ้าบันได รวมไปถึงชุดด้านข้างนะครับ ถ้าใครเคยตามช่องของขวัญชัยเนี่ยจะเห็นเลยครับว่า มันค่อนข้างที่จะชุดใหญ่นะครับ บอกเลยว่าชุดใหญ่มาก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแบบนั้นนะครับ สวยนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ถ้าถึงมือขวัญชัยสวยแน่นอน แต่ว่าก็จะมีลูกค้าบางคนครับที่ไม่ชอบแต่งเยอะขนาดนั้น แต่ว่าอยากได้หน้าจิก้านะครับ อยากได้หน้าจิก้าขาวๆ อยากได้หน้าจิก้าคลีนๆเหมือนสไตล์ Japan Style เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะขวัญชัยจะอธิบายให้ฟังนะว่าจุดที่มีการทำเข้าไปเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับทำไมถึงได้ยุ่นได้ญี่ปุ่นขนาดนี้เนาะก็อย่างแรกเลยครับมีการแปลงหน้านะครับ แปลงหน้าแบบนี้นะครับ ถามว่าเหมือนกับแปลงหน้าหน้าเงาไหมเหมือนกันนะ แค่วัสดุนะครับ แค่อะไหล่มันแตกต่างกันที่สีนะครับ ปกติแล้วตรงนี้นะครับ จะเป็นเจ้าตัว ชุบโครเมียมใช่ไหมครับ เราก็ใส่สีขาวเข้าไปนะครับ จากตรงนี้จะเป็นชุบโครเมียม เราก็ทำสีขาวเข้าไปนะครับ หน้าของเขาก็จะขาวแบบนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของเจ้าตัวยื่นย้ำกันชนด้านล่างนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่เป็นเจ้าตัวยื่นย้ำกันชนที่มันจะเป็นเงาเงาใช่ไหมครับ มันเป็นการชุบโครเมียมพร้อมกับเลี่ยมขอบที่เป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้เนี่ยเราใส่กันชนเดิมนะของหน้าจิก้าซึ่งเป็นสีขาวนะครับ รวมไปถึงมีการติดตั้งคอเข้าไปนะครับ สเกิร์ตชายล่างเพิ่มเข้าไปนะครับชุดหน้าทำแค่นี้เลยนะครับชุดหน้าทำแค่นี้ไม่ได้ใส่จุดอื่นเพิ่มนะครับหน้าตาที่ออกมาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนด้านข้างนะครับบางคนอาจจะกังวลว่าถ้าแปลงหน้าไปปั๊บด้านข้างเราต้องทำอะไรต่อใช่ไหมครับขวัญชัยอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแค่แปลงหน้าแล้วไม่ได้ทำด้านข้างใช่ไหมครับคันนี้ขวัญชัยปรึกษากับทางลูกค้าเนาะว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้มันรับกันนะครับขวัญชัยก็เลยนำเสนอนะครับบันได2ขั้นนะครับถามว่าบันได2ขั้นดีอย่างไรนะครับความต่ำลูกเห็นไหมครับความต่ำของเจ้าตัวกันชนเนี่ยมันจะเท่ากับเจ้าตัว บันไดนั่นเองเพราะว่าเราใส่ไปเจ้าตัว บันไดเนี่ย2ขั้นนะครับถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าขาต่อเนี่ยมันก็ออกมาเหมือนเดิมนะเห็นไหมครับ เรามีการเสริมตรงนี้เข้าไปนะครับใช้งานได้แน่นอนนะครับเหยียบขึ้นได้ง่ายเลยนะครับอันนี้เหยียบขึ้นใช้ได้ทั้ง2บานเลยนะครับส่วนด้านข้างนะครับเนื่องจากว่า เราไล่ step มาจากด้านข้างเนี่ยเราไม่มีชุดชุบโครเมียมใช่ไหมครับรวมไปถึงเบ้าบันไดเราก็ไม่มีเจ้าตัว เลี่ยมสแตนเลสให้มันดูเงาใช่ไหมครับด้านข้างเนี่ยพวกเลี่ยมบางพวกบางฝุ่นบางโคลนเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เป็นสีดำแบบเดิมได้นะครับเห็นไหมครับ ต้องบอกว่าแต่งไม่เยอะครับแต่งไม่เยอะแต่ว่า รายละเอียดเนี่ย ต้องคุยกันนิดนึงนะครับต้องคุยกันนิดนึงเพราะว่าบางที่ทำได้บางที่ทำไม่ได้นะครับส่วนในเรื่องของด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยขวัญชัยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเพราะว่าเราต้องการแบบขาวๆคลีนๆใช่ไหมล่ะครับอาจจะมีเสริมเข้าไปถ้าในกรณีที่ลูกค้าอยากได้เนาะยกตัวอย่างเช่นอ่ะกันศาสตร์เสริมเข้าไป หรือแม้แต่เจ้าตัวเบ้าตัวนี้นะครับแต่ขวัญชัยมองว่าตรงเนี้ย ด้านข้างอ่ะเราเป็นสีดำแล้วไงตรงเนี้ยมันก็เป็นสีดำให้มันเหมือนกันดีกว่านะครับมันจะได้รับกันเนาะส่วนเจ้าตัวขากระจกนะครับผมว่าขากระจกเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบนะบางคนชอบเป็นสีดำนะครับบางคนชอบเป็นสีโครเมียมลักษณะนี้เนาะอันนี้ก็ขวัญชัยก็จัดให้นะครับงบประมาณเนี่ยต้องบอกว่าถ้าแต่งประมาณ step นี้เนาะ งบประมาณที่ใช้ในการแปลงหน้าเนี่ยเขาจะถูกลงนะครับถูกกว่าหน้าเงา เยอะนะครับถูกกว่าหน้าเงาเยอะแต่ว่าต้องดูกันอีกรอบนึงนะครับว่าเจ้าตัวชุดแปลงหน้าเนี่ยใช้เป็นงานของอะไรนะครับเพราะว่ามันมีทั้งงานไต้หวันแล้วก็งานญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นแท้นะครับมันมีหลายเกรดนะครับบางครั้งเราอาจจะไปถามกับเซลล์เนี่ยแล้วเขาเสนอราคามาเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับว่าจบกันอยู่ที่เท่าไหร่ขวัญชัยเคยเสนอสเปคชุดจบไปอ่ะที่ทำทั้งราวไฟทำทั้งด้านข้างเลี่ยม VIP ไปอ่ะอันนั้นอ่ะ200,000 บวกนะครับแต่ว่าลูกค้าไปถามกับที่อื่นที่อื่นบอกว่า 95,000 นะครับสุดท้ายโอ้โหลูกค้าโดนครับโดนยังไงใช่ไหมครับก็ลูกค้าก็เชื่อไปเลยว่า อ้าวแปลงหน้ามันแบบนี้นี่เองแล้วก็ขวัญชัยคิดแพงไปหรือเปล่านะครับสุดท้ายลูกค้าก็ควักนะครับควัก 200,000 บวกเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้ชุดใหญ่อย่างที่ขวัญชัยทำด้วยนะครับเพราะว่าเขาเสนอมาแค่คำว่าแปลงหน้าแปลงหน้าเขาก็คือ แค่ชุดหน้ากับเจ้าตัวกันชนล่างนะครับ ด้านข้างอะไรเขาไม่ทำนะครับ ลูกค้าก็ โดนไปเยอะอยู่นะครับสำหรับรายนั้นเนาะก็อันนี้ก็ขวัญชัยอยากจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่า บางครั้งราคาที่ต่างกันนะครับ เราต้องคุยกันให้จบนะว่าเฮ้ย มันต่างกันที่จุดไหนทำไมราคามันถึงโดดกว่ากันขนาดนั้นนะครับเนาะก็ มีใครว่าสวยไหมคันนี้นะครับขอคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ขอคอมเมนต์หน่อย ขอเสียงตอบรับหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าหน้าขาวๆแบบนี้มีใครมองหาไหมนะครับเนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับรถบรรทุกแต่งนะครับรถบรรทุกแต่งเนาะก็ไม่เฉพาะแต่งหรอกนะครับขาวๆคลีนๆขวัญชัยก็ขายได้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห ต้องใช้คำว่า 95% ครับรถแต่งหมดเลยนะครับ ถ้าใครชอบสายแบบนี้เนาะก็ติดต่อขวัญชัยได้นะครับขวัญชัยอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับ สาขาพิมายโคราชบ้านเรานะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับก็ 0879574721 นะครับ มีปัญหาจุดไหนนะครับ อยากได้แบบไหนลองโทรมาคุยกันดูนะครับ ลองแอดไลน์มาคุยกันดูนะครับ วันนี้ขวัญชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ